ตัว Magic Arm แบบเนี้ยราคาถูกกับราคาแพงที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปราคาไม่กี่ร้อยกับราคาหลักพันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะแต่อยู่ที่เรื่องของการรับน้ำหนักตัวนี้ก้านจะเล็กกว่านะครับตัวสามร้อยกว่าบาทที่ผมได้มาเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นหลักประมาณพันต้นๆตัวนี้ก้านจะใหญ่ขึ้นตัวล็อกจะใหญ่ขึ้นตัวบิดจะใหญ่ขึ้นสามารถที่จะล็อกพวกหน้าจอมอนิเตอร์ได้พวกไมค์ wireless ได้หรือว่าพวกกล้อง action cam อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาดูเรื่องของตัวนี้เลยครับที่เรียงรายอยู่ทางด้านหน้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมหรือว่า Magic Arm นั่นเองนะครับเอาไว้ติดพวกหน้าจอมอนิเตอร์ติดพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เวลาเราใช้งานกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิดีโอหรือว่างานภาพนิ่งนะครับแล้วมันไม่มีจุดยึดนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวยึดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นติดหน้าจอมอนิเตอร์ติดไมค์ wireless อะไรต่างๆนะครับก็จะใช้ตัว Magic Arm ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันนี้นะครับว่าตัว Magic Arm แบบนี้ราคาถูกกับราคาแพงที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปราคาไม่กี่ร้อยกับราคาหลักพันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะแยก Magic Arm ออกเป็นสองแบบหลักๆเลยนะครับก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบสองก้านแบบนี้นะครับเป็นแบบก้านตรงแล้วก็เป็นสองก้านแบบนี้ปรับทิศทางตรงกลางนะครับแล้วก็สามารถที่จะบิดไปได้แบบนี้อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับกับแบบที่สองจะเป็นแบบหัวบอลนี้นะครับผมจะแยกหลักๆอยู่สองอย่างนะครับเพราะว่าผมมีอยู่สองประเภทที่มีอยู่ติดตัวนะครับเลยจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับตรงนี้เป็นหัวบอลตรงนี้เป็นแบบก้านตรงนะครับอ่ะซึ่งหัวบอลเนี่ยเวลาปรับทิศทางนะครับมันจะปรับอยู่ตรงหัวกับท้ายเท่านั้นเองนะครับแต่ที่เป็นก้านตรงแบบนี้มันสามารถที่จะปรับตรงกลางได้แล้วก็ปรับตรงหัวได้นะครับผมแยกออกเป็นสองประเภทแบบนี้แล้วกันนะครับก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของ Magic Arm นะครับ Magic Arm เนี่ยมันมีออกมาหลากหลายราคามากที่ผมมีอยู่ตัวนี้ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับจะมีแค่ด้านบนนะครับมีเป็นเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นนะครับด้านล่างก็เป็นเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อ Magic Arm พวกนี้มาเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อพวกโคชูมาติดเพิ่มเพื่อติดเข้ากับตัว hot shoe ของตัวกล้องนะครับหรือว่าใครไม่ติดเข้ากับตัวกล้องก็ติดเข้างานขาวิดีโอก็ได้ที่มันมีเกลียวนะครับเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ก็หมุนเข้าไปแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปติดกับพวกอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอมอนิเตอร์หรือว่าไมค์ wireless นั่นเองนะครับปรับทิศทางได้นะครับเหมือนตัวแพงๆนี่แหละครับเหมือนตัวหลัก สามสี่ พันนะส่วนตัวที่มันแพงขึ้นมานิดนึงนะครับอย่างเช่นของ iFootage ดูระดับกลางๆก่อนก็ได้ระดับกลางๆจะเป็นตัวนี้ของ iFootage นะครับที่ผมมีราคาหลักพันพันต้นๆนะครับตรงนี้ จะเป็นหัวแบบเริ่มมีตรงนี้ขึ้นมาแล้ว มีเกลียวขึ้นมาแล้ว มีตัวแป้นล็อกขึ้นมาแล้วนะครับทำให้ยึดติดให้ได้มั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหัวกับตัวท้ายตรงนี้จะเริ่มเป็นสแตนเลสที่ไม่ขึ้นสนิมแล้ว แล้วก็ตรงเกลียวตรงนี้นะครับ ตรงเฟืองล็อกตรงกลางเนี่ยก็จะเริ่มหนาขึ้นมานะครับ เริ่มรับน้ำหนักได้เยอะมากขึ้น ตัวก้านเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้น ส่วนมาก Magic Arm ส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นราคาหลัก สามร้อย ขึ้นเนี่ย จะเป็นก้านแบบอลูมิเนียมทั้งหมดแล้ว พลาสติกเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วแบบเนี้ยสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ แต่อยู่ที่เรื่องของการรับน้ำหนัก ตัวนี้ก้านจะเล็กกว่านะครับ ตัว สามร้อย กว่าบาทที่ผมได้มาเนี่ย ก้านจะเล็กกว่า ตัวนี้นะครับเป็นหลักประมาณพันต้นๆ ตัวนี้ก้านจะใหญ่ขึ้น ตัวล็อกจะใหญ่ขึ้น ตัวบิดจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวแป้นรองตรงนี้มาให้ด้วย มีพวกฟีเจอร์เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้ สามารถที่จะล็อกพวกหน้าจอมอนิเตอร์ได้ พวกไมค์ wireless ได้ หรือว่าพวกกล้อง Action Cam อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแป้นตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวราคาหลักร้อยนะครับหลักพัน แต่ว่ามันมีตัวที่แพงกว่านั้นแพงกว่านั้นก็คือตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ iFootage เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้มันมีฟีเจอร์ขึ้นมาเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกได้เยอะนะครับ อย่างเช่น Quick Release พอมันเป็นแบบ Quick Release นะครับ เราสามารถที่จะปลดได้แบบง่ายๆ ก็คือปลดไอ้ขาตัวล็อกตรงนี้บีบปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ไปติดกับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ เวลาเราจะใช้งานแบบรวดเร็วนะครับ อย่างเช่น ติดกับตัวอุปกรณ์ไปแล้ว เราอยากจะใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยเป็นแบบ Quick Release หรือว่าเราอยากจะถอดตัวอุปกรณ์มา โดยที่ไม่ต้องหมุนเกลียวใหม่ให้มันยุ่งยากนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบ Quick Release นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยติดตั้งแล้วก็ถอดอุปกรณ์ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับงานสำหรับมือโปรที่ต้องการความรวดเร็ว ต้องการความแม่นยำนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยแน่นอนว่าเขี้ยวของเขาตัวเฟืองล็อกของเขาเนี่ยค่อนข้างหนานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นหัวบอลนะครับ ตัวหัวบอลตัวนี้จะเอาไว้ติดกับพวกจอมอนิเตอร์ก็ได้นะ หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันไม่ได้หนักมากนะครับ เป็นพวกจอมอนิเตอร์หรือว่าไมค์ wireless เนี่ยไอตัวที่มันเป็นหัวบอลแบบนี้นะครับ สามารถติดได้หรือว่าจะติดเข้ากับตัวกล้อง Action Cam ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หัวบอลพวกนี้แต่ว่ามันจะปรับทิศทางได้ไม่เยอะเท่านั้นเองนะครับ เวลาปรับเนี่ยมันจะปรับแค่ตัวด้านบนกับตัวด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปรับมันก็จะปรับได้อยู่แค่นี้ รูปทรงแบบนี้นะครับไม่สามารถบิดไปมาได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ Magic Arm ที่เป็นแบบนี้จะไม่เหมือนตัว Magic Arm ที่ดีไซน์ออกมาแบบนี้ มันสามารถปรับทิศทางได้ ปรับหัวตรงนี้ได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา พอมันแพงขึ้นมา สามพัน สี่พัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะได้เรื่องของฟีเจอร์ที่เป็นแบบ Quick Release แล้วก็เรื่องของรูปทรงความดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นของ iFootage นะครับ ซึ่งตัว Quick Release ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ ทำงานได้เร็วมากขึ้นสำหรับงานระดับมือโปรนะครับอันนี้นะอ่ะก็จะมีหลักๆเลยเนี่ยตัว Magic Arm ก็จะมีทั้งแบบสั้นทั้งแบบยาวนะครับแบบยาวเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอยู่แล้วแน่นอนนะครับแบบนี้นะแบบหัวบอลส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยไม่ค่อยมีแบบระดับยาวประมาณขนาดนี้ไม่ค่อยมีนะครับเขาจะเป็นแบบแค่สั้นๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะล็อกได้ไม่เหมือนตัวนี้เพราะว่ามันใช้ตัวก้านที่มันเป็นสองอันนี้บีบตัวหัวบอลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปติดตั้งกับอุปกรณ์หนักๆเนี่ยมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นตัวนี้รับน้ำหนักได้แค่พวกจอมอนิเตอร์หรือว่า ไมค์ Wireless หรือว่าพวกกล้อง Action Cam แบบนี้นะครับสองโลสามโลแบบนี้ไอ้ตัวนี้อาจจะรองรับไม่ไหวที่เป็นหัวบนด้านล่างกับด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นงานระดับมือโปรขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็จะใช้เป็นตัว Magic Arm แบบนี้นะครับเพื่อรองรับน้ำหนักได้เยอะมากขึ้นสรุปเลย ตัว Magic Arm ถูกกลางแพงนะครับแน่นอนเลยเรื่องของฟีเจอร์ในการช่วย safety เรื่องของการล็อกการรับน้ำหนักนะครับตัวถูกก็ตามราคาเลยคือมันจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมากแล้วก็ฟีเจอร์ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่ปลดได้ปรับมุมหัวล่างได้นะครับระดับกลางก็จะก้านใหญ่ขึ้นมามากขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นตัวล็อกดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์พวกแป้นล็อกแบบนี้มาให้ทำให้มันสามารถที่จะล็อกแล้วก็ save พวกอุปกรณ์เสริมของเราได้ไม่ให้เป็นรอยนะครับมีแป้นแบบนี้เพิ่มขึ้นขึ้นมานะครับส่วนตัวที่มันแพงขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็จะมีการดีไซน์ให้มีแบบ Quick Release ขึ้นมานะครับสามารถที่จะปลดตัวอุปกรณ์ออกไปใช้งานได้รวดเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับงานของเพื่อนนะครับถ้าเกิดไม่ได้เน้นเรื่องของการไปติดกับอุปกรณ์ที่มันหนักมากเนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้อ่ะใช้ตัวไหนได้สำหรับผมนะที่ใช้มาเนี่ยถูกกลางแล้วก็แพงนะครับสามารถที่จะติดตั้งกับจอมอนิเตอร์แล้วก็ตัว ไมค์ Wireless รวมไปถึงพวกกล้อง Action Cam เวลาไปติดกับมอไซค์เนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยทั้งถูกกลางแพงแต่ขอแนะนำนิดนึงก็คือให้มันเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับเวลาเลือกซื้อเนี่ยให้ดูก้านเป็นแบบอลูมิเนียมอย่าเลือกซื้อเป็นแบบก้านพลาสติกนะครับเพราะว่ามันอาจจะรูดแล้วก็กินเนื้อกันได้ทำให้ล็อกไม่อยู่นะครับตัวพวกตัวบิดอะไรเงี้ยขอให้มันเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับส่วนตัวด้านบนเนี่ยก็ขอให้มันเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะแข็งแรงคงทนแล้วก็ยึดจับแล้วก็ล็อกตัวอุปกรณ์ของเราได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาซื้อถูกกลางแพงก็ได้แต่ขอให้ดูเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะว่ามันจะล็อกได้ค่อนข้างดีแล้วก็ช่วย save อุปกรณ์ของเราได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากครับตัวอุปกรณ์ถูกกลางแพง ตามลักษณะฟีเจอร์ของเขาเลยแล้วก็เรื่องของการรับน้ำหนักแล้วก็เรื่องของแบรนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าเราจะมีตัวอุปกรณ์ตัวไหนถูกกลางแพงมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนี่ติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วสวัสดีครับ